สวัสดีครับ มาพบกับ MathNonoo ใน อี พี ที่ สิบห้า แล้วนะครับ วันนี้ อี พี นี้จะเป็นเรื่องเลขยกกำลังนะครับ เรื่องเลขยกกำลังนั้นทริคของโจทย์ข้อนี้ก็คือว่าเราไม่ทราบค่าตัวแปร m และตัวแปร n ที่แท้จริงนะครับ แต่เราสามารถหาค่าของสิ่งที่โจทย์ต้องการให้ได้โดยที่ไม่ต้องทราบ m กับ n ก็ได้นะครับ เราจะมาลองดูโจทย์ในลักษณะนี้นะครับ เขาชอบออกในข้อสอบแข่งขันต่างๆ ชอบออกมากนะครับ ดูจากลักษณะของเลขยกกำลังแล้ว มันจะมีเลข สี่ เป็นฐานและ สิบหก สามารถเปลี่ยนเป็น สี่ ได้ เราจะเปลี่ยน สิบหก เป็น สี่ นะครับ สี่ ยกกำลังสอง ทั้งหมดยกกำลัง นี่คือ สิบหก นะครับ m บวก n คูณกับ สี่ ยกกำลัง n นะครับ เราจะย้ายข้างข้างล่างขึ้นมาเลขฐานเดียวกันหารกันย้ายขึ้นมาลบนะครับ กลายเป็นลบ m ลบ n นะครับ เท่ากับ สี่ ยกกำลังหนึ่งครับ ฝั่งขวาคือยกกำลังหนึ่งนะครับ เรามาทำฝั่งซ้ายต่อนะครับ ฝั่งซ้ายจะกลายเป็น สี่ กำลัง สอง m บวก สอง n เลขชี้กำลังซ้อนกันก็คูณกันนะครับ คูณลงไปแล้ว จากนั้นก็บวกกับตัวสุดท้ายครับ คือบวกกับลบ m นะครับ ตัวสุดท้ายเดี๋ยวนี้เลขฐานเดียวกันคูณกัน เอาเลขชี้กำลังบวกกันนะครับ สี่กำลังหนึ่ง เราก็จะได้เป็น สอง m บวกกับลบ m ก็เหลือ m นะครับ เลขฐานเหมือนกัน เลขฐานเหมือนกัน เราจะจับเลขชี้กำลังเท่ากันนะครับ เพราะว่าฐานเหมือนกันแล้ว การที่สองฝั่งจะเท่ากันได้ ก็ต้องมีเลขชี้กำลังที่เท่ากันด้วยนะครับ จะกลายเป็นเหลือ m บวก สอง n เท่ากับ หนึ่ง นี่ครับ เราจับเลขชี้กำลังเท่ากันแล้ว เพราะว่าตัวฐานเท่ากันแล้วนะครับ สองฝั่งจะเท่ากัน เลขชี้กำลังต้องเท่ากัน ต่อไปโจทย์ต้องการหา สาม m บวก หก n เราจึงนำ สาม คูณตลอดนะครับ นำ สาม คูณตลอดนะครับ จะได้ ดูนะครับ เอา สาม คูณตลอดจะได้เป็น สาม m บวก หก n เท่ากับ สาม นี่ครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือ สาม m บวก หก m เท่ากับ สาม นี่คือคำตอบนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกตัวเลือกที่ สอง นะครับ ตัวเลือกที่ สอง เป็นตัวเลือกที่ถูกต้องนะครับ นี่ตัวเลือกที่ สอง เป็นตัวเลือกที่ถูกต้องสำหรับ อี พี นี้ก็เป็นทริคในการทำข้อสอบเกี่ยวกับตัวแปรที่ไม่สามารถทราบค่าตัวแปรแต่ละตัวได้ แต่สามารถหาสิ่งที่โจทย์ต้องการหาได้นะครับ ซึ่งในในลักษณะข้อสอบแบบนี้ โจทย์ในการข้อสอบแข่งขันชอบออกแบบนี้มากเลยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ อี พี ที่ สิบห้า แล้วนะครับสำหรับ MathNonoo สวัสดีครับ